สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับ FIFA 17 นะครับ หายไปกันนานอีกเช่นเคยนะครับ กว่าจะกลับมาอีกที นี่ครับ ผมเปิดมาก็เจอ trailer ของ FIFA สิบแปด นะครับ ก็เดี๋ยวมีลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย เดี๋ยวอ่ะผมลองกดให้ดูแล้วกันว่าเผื่อยังมีบางคนยังไม่เคยดู trailer ของ FIFA สิบแปด นะครับ โดยผู้เล่นที่เรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ย ก็เอาโรนัลโดนะครับ จากทีมเรอัลมาดริดนี่ครับ ถือว่าเอาโรนัลโดเป็นตัวชูโรงเลยครับ บวกกับเรอัลมาดริดนี่ได้แชมป์ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพอดีนะครับ แล้วก็หวังว่าจะได้เจอกับอเล็กซ์ฮันเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ FIFA สิบแปด ก็สำหรับใครที่อยากดูก็ไป search เอาตาม YouTube นะครับ คิดว่าน่าจะมีอยู่ กดจองเลยได้ไหมเนี่ย แต่ว่ากว่าจะมานะครับ เดือนนู่นแหละ เดือนกันยานะครับสำหรับ FIFA สิบแปด นะครับ ก็อดใจรอกันหน่อย ทีนี้เรามาเข้าเรื่องของเราเลยนะครับ ต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ เตะกับเรอัลมาดริดเป็นบอลอะไรล่ะ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เออ อันนี้ครับ สถานะการขอย้ายทีมก็ยังอยู่นะครับ แต่มันไม่มีใครมาซื้อนี่สิ
How are they going to play it now on the home team, because they've already got a lead?
No, it's difficult sometimes. You don't want to sit back, do you, and invite pressure on.
มา แล้วครับ ซานติ โกเบอร์นาบิว
I think their best policy is to be
นะครับเป็น สนามของเรอัลมาดริดนะครับสวยงาม
positive again and try and get the first goal in this match.
มากครับ จาก มุม top view มุมนี้
Bayern Munich against Real Madrid.
ก็เตะตอนกลางวันนะครับ
You don't really need to say too much more, do you, with the history that they've had and recent games, of course, uh, that have uh, been in the elite arena of European football.
นี่ครับ เออลืมบอก ไปผมกดแบบให้มันเล่นแบบ
Yeah, we've had some marvellous encounters.
เรียกว่าอะไร simulate แล้วนัดแรกคือแพ้เรอัล
You think of the
มาดริดไป
semi-final that Real Madrid ended up winning comfortably.
สองศูนย์ ทีนี้พอมาเล่นเองเนี่ยจะต้องยิงเรอัลมาดริดให้มากกว่าสอง
Real shock that.
ลูกนะครับ
Bayern Munich, more than useful at the moment, and they're hoping to get another victory here.
เพราะว่า เป็น away goal ด้วย ต้องมาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่า
They played very well last time out in that away victory against Freiburg.
Yeah, a good three one victory. As for repeating that, I can't see it.
โอ้ถือว่า ภาพคมชัด
I think they're gonna lose.
มากเลยนะครับเนี่ย อาราบ้านะครับ ถือว่าสวยดี แล้วก็ FIFA สิบแปด คิดว่าภาพน่าจะเหมือนยิ่งกว่านี้อีกนะครับ สำหรับใครสนใจนะครับ ก็ซื้อได้ที่ Origin นะครับ แต่ว่าถ้ารอได้ก็
Well, there's a lot of nerves out there.
ทนเอาไว้ ก่อนนะครับรอ ฟีฟ่าสิบแปด
I think you can sense it, Alan,
ออกค่อยซื้อก็ได้นะครับ
as we prepare for the kickoff of the Champions Cup semi-final.
เฮ้ย อื้อหือ
Yeah, it doesn't matter how experienced you are.
ไม่ได้เล่นนานด้วย <laughs> ไม่
I think nerves can play a part, and it's just getting those nerves out of the system early on.
ไม่ได้เล่น มาหลายสัปดาห์ผมยุ่งมากเลยครับช่วงนี้ เฮ้ย มาครับ แตะเข้ากลาง โอ้โห ได้เฉยเลย
Space to try and hit it now.
ยิงลูก นี้ครับโอ้ โห
It's in. It's a great start for them.
โอ้ นาที ที่สาม
A wonderful Goal! And we'll now have to see whether that will change both managers' approach to this game.
โอ้ผมยังงงอยู่ เลย นี่ครับ โอ้แล้วกองหลังเรอัลมาดริดไม่ยอม สกัดนะครับ
Came close to goalkeeper, actually did get a touch on it, but I think it was a pretty good effort to
อือหือเบอร์เจ็ดนี่ใครวะเนี่ย
do that much. Well beaten, really.
อีผู้เล่น ก็
Yeah, I don't think you can blame the keeper, Martin.
แก๊กโก้คือใคร วะ
He's looking at his defenders. Why was...
Comes the support.
โอ้โหโอ้โหมันล็อกหลบได้เหรอลูกนี้พลิกตัวยิงครับ
Shots on here.
โอ้โหข้ามคานออกไป
Ah, he had a real go.
Well, you can't knock him. He was in the right place at the right time.
โอกาส แรกของทางเรอัลมาดริด นะครับ
Just couldn't uh, provide the finishing touch.
ก็ ยังทำอะไรไม่ได้ นี่ครับ เหินฟ้าเลยทีเดียว มา เลี้ยงตัดเข้ากลางนะครับ โอ้โห
Muller!
เอ้า
What a brilliant goal!
เรียบร้อยครับ สองศูนย์
Well, that finish makes it aggregate on away goals too.
โอ้ กองหลังนะครับ
An incredible contest, this.
กองหลังสกัด พลาด อืม เตะไปเข้าทางของ
Well, here we are in the second leg, and that goal puts them level on aggregate.
มุลเลอร์ พอดีนะครับ นี่ครับเลี้ยงเข้า มา
Well, there's been not much to split the two teams over the course of this two-leg tie, and I can't see much out there now.
ปุ๊บ อ๋อ ผมส่งนี่หว่า นึกว่ากอง หลังเตะไปให้
We're level on aggregate at two two.
โทมัสมูลเลอร์ นะฮะ ไปครับ
On the attack here.
อิลิกเซนขอบอล สวย ถึง
In with a chance.
โอ้โห ชนคาน ซ้ำลูกนี้ครับ
Off the
โอ้โห อิลิกเซน
Eriksen! And the ball's in. It's a goal.
สามประตูต่อ ศูนย์นะครับ
Oh, that puts them ahead, and uh, you've got to fancy them to go through now if they can just
เอาละ มีลุ้นได้เข้ารอบแล้วครับ
do the basics defensively properly from here on in.
คือเราต้องยิง มากกว่าสองลูกนะครับ ถึงจะได้
Good work from them in the second leg, and now, as you can see, they're ahead on aggregate.
เข้ารอบ นัดแรกโดนยิงไป
Well, that's given them a, a great deal of confidence.
โอ้โห
The body language, they've got a bit more freedom to the game now.
ท่ายิง อื ม เอาละครับ สามศูนย์
Now on aggregate, it's Bayern Munich winning the ball back.
ไปครับ
It's Tanaka.
ชิงบอล one two one two ไปครับ โอ้โห สปีดเราขาดครับ กองหลังตามไม่ทัน ล็อกหลังหัก ลูกนี้ ลงโลกยิงครับเรียบร้อยครับ
Here's a chance,
สี่ ประตูต่อศูนย์โอ้
and he's put it away beautifully.
นี่ตีลังกาแบบซิโก้นะครับ โอ้
Another big goal for Bayern.
ย
I don't think they're going to be caught now, do you?
ถ้าน้องๆคน ไหนเกิดทัน สมัยยุคซิโก้นะครับ
No, I don't think so. Not with the professionalism in that team.
ก็ น่าจะเห็นท่าตีลังกานี้
Different angle on it here.
ดูครับมุมนี้ กองหลังเรอัลมาดริดเมื่อกี้ถึงกับ
four two is the aggregate score here.
เบรก ไม่ทัน
It's Rodriguez. Real Madrid looking good with this attack.
อือหือ โอ้โหโรดริ เกสไม่มีใครเอาอยู่เลยนะ อือหือ
Shot on!
ยิงออกไปเอง นี่ครับ เจมส์โรดริเกส
Gone for goal in spectacular style.
ก็บาเยิร์นลุม
Well, I was expecting him to be wheeling away in celebration there.
สาม สี่คนเอาไม่ อยู่นะครับ แต่ว่ายิงไม่ดีเองลูกนี้ เอาละ เลนสั้นนะครับ ค่อยๆลำเลียงบอลขึ้นมา
Joshua Kimmich.
อ้าว ไป
Real Madrid have decided to bring on a fresh pair of legs.
อุ๊ เจ็บ อุ๊ยเจ็บจริงไหมเนี่ย โอ้โห
Well, we're two-thirds.
พยาบาลขึ้นหัว
Well, it's down to the referee to stop the play, and he's done that.
ไม่ลุกแล้วครับ โอ้โห อะไรเนี่ย เดินมาเตะซ้ำหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ ฟอร์มกำลังดีเลย อือหือ อ่า จบเกมก็ ยังได้เข้ารอบอยู่นะครับ เมื่อกี้ เจอกับไบเยิร์นมิวนิก อือหือ จะได้เตะไหมเนี่ย simulate โอ้อันนี้ก็เป็นบอลถ้วยนะชิงนะครับ เตะกับฮอฟเฟนไฮม์นะ ไม่ได้ลงครับ โอ้ยังดีชนะ สามศูนย์ ก็ถือว่าได้บอลถ้วยไปหนึ่งถ้วยแล้ว โอ้นัดหน้าเจอบาซ่าไม่ได้เตะอีกนะครับ simulate match โอ้ช้ำใจ โอ้ยอดแข่งกับบาซ่า เดี๋ยวมาดูว่า simulate มาแล้วมันจะแพ้ สองหนึ่ง โอ้ว่าแล้วต้องเป็นงี้ จบกัน โธ่ เฮ้ย ไม่ไม่ได้เล่นตั้งนานกลับมาเล่นปุ๊บเจ็บ ชีวิตแหม เอา จบฤดูกาลอีก อ่ะ เอาเข้าไปนะครับ จบฤดูกาลแล้วนะครับ ก็ได้แชมป์น่าจะได้แค่บอลถ้วยไปถ้วยเดียวนะครับ สำหรับฤดูกาลหน้าเดี๋ยวมาว่ากันใหม่ อืม วันนี้ผมพอแค่นี้ก่อนแล้วกัน อาจจะสั้นหน่อยนะครับคลิป แต่ผมสัญญาว่าคลิปต่อไปจะเอามาลงให้เร็วๆ เอาล่ะ ถือโอกาสที่มันจบฤดูกาลเป็นการตัดคลิปเลยแล้วกัน แต่ผมคิดว่าปีหน้าเนี่ย ฤดูกาลหน้าเนี่ย มันน่าจะเป็นบอลโลกเลยนะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่า ถ้าไปแข่งบอลโลกนี่จะเป็นยังไงนะครับ เอาล่ะครับ ก็ขออภัยที่นานๆทีมาลงคลิปนะครับ ไม่ว่างจริงๆนะฮะ <laughs> แต่คลิปถัดไปจะมาลงให้เร็วๆเลยครับ ก็ขอบคุณที่ยังติดตามรับชมกันถึงทุกวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ